สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับรีวิวเสียงนะครับผมทดสอบเสียงนะครับเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับผม หน้าเปิดคลาสสิกนะครับผมเป็นพอร์ตลมหลังนะครับสเปคนะครับผมของตัวนี้นะครับก็คือบอร์ด Gemaudio นะครับผม 2.1 นะครับ200 วัตต์นะครับผม แล้วก็ ดอกเบสนะครับผม 6.5 นิ้วนะครับตรงกลางเนาะ 6.5 นิ้วนะฮะแล้วก็เสียงกลางนะครับทั้งสองฝั่งเป็น Yamaha นะครับผม แล้วก็เสียงแหลมเป็น HK นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 16.8 โวลต์นะครับ 4 เซลล์นะครับผม 4 แอมป์เนาะ โอเคนะครับ ด้านบนนะครับผม ก็จะเป็นเพจทั่วไปนะครับผมนี่นะฮะ ก็จะเป็นจอดิจิตอลนะครับผมแล้วก็สวิตช์โยกแบบเปิดปิดทั่วไปนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสียงมันออกมาเป็นแบบไหนนะครับแต่ถ้าใครหลายๆคนถ้าได้ดูคลิปที่ผมทำก็ จะสเปคนี้ไซส์นี้นะครับผมโอเคครับผมไปฟังเสียงกันครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวนังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้ลูกนี้โชคดีเรื่อยไป เรื่องร้ายอย่าผ่านพวกมันอย่าสน ขอให้พ้นภัยกราบหลวงปู่ให้ปัดเป่าสักครา กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ขอให้ปู่นี้ท่านมีเมตตา เสกให้คนหลงรักใคร ด้วยใจศรัทธาปู่ช่วยเมตตาลูกนี้ สักคน
มองไปทางซ้ายแล้วก็ตี มองไปทางขวาแล้วก็ติด มองไปข้างหน้าแล้วก็ตี มองไปข้างหลังแล้วก็ติด ติดจนละอีรุงตรงนังละมาติดกันจังและชันละงุดละหงิด โทษทีนะที่พี่มาช้า โทษทีนะโทษทีเธอจ้าอภัยเถอะนะก็เพราะว่ารถมันติด รังสิตดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานใหม่บางเขนเกียรติกายสะพานควายบางโคล่บางพลัดบางโพบุคโลบางซ่อนสะพานพุทธสะพานมนสะพานดำสะพานขาวสังฮีลาดยาวถนนตกท่าเตียนวงเวียนเล็กใหญ่สาทรใต้เหนือบางพลีบางเดื่อบางยี่เรือบางยี่ขันบางมดบางชันบางแคสนามม้าพรานนกธนบุรีบางกะดีบางคล้าปิ่นเกล้าเสาชิงช้าอนุสาวรีย์ชัย ตีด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 ที่เล่ามาแค่บอกว่าอย่าไปถ้าจากทุกสายรถมันติดมันติด bye bye ละกรุงเทพ bye bye ผมต้องลาไปหนีให้ไกลรถติด หนีให้ไกลรถติด ยุทธยารารีอุทัยธานีชัยนาทระยองชลบุรีตราดจันทบุรีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีราชบุรีประจวบกาญจนบุรีระนองกระบี่หาดใหญ่ชุมพรพังงาสงขลาปัตตานีสุราษฎร์ธานีนครศรีก็ได้ไป นครศรีก็ได้ไป
เทียนจุดเวียนพระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอ อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักข้า ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่เวียนวน ดลฤทัยสิงสู่ให้องค์ระเด่นเอ็นดู อย่าได้รู้คลายคลอ อา องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หทัยระเด่นปราณี รักอย่าเคลือบแฝง ดังแสงเทียนริบหรี่ ขอองค์ระอินมนตรี โปรดมีจิตนึกเมตตา